เรียนดีมีคุณธรรม สกร.ระดับอำเภอเมืองมุกดาหาร บริหารงานโดยนายประมวลดอนอามาตย์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองมุกดาหาร ดำเนินงานภายใต้ปรัชญาคิดเป็นเน้นเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ ประชาชนอำเภอเมืองมุกดาหาร ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 สกร.ระดับอำเภอเมืองมุกดาหาร มีบุคลากรจำนวน 27 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 3 คน บรรณารักษ์ 1 คน ครูศูนย์การเรียนรู้ 17 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน 3 คน บรรณารักษ์อัตราจ้าง 1 คน และพนักงานบริการ 1 คน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กำหนดแนวทางการจัด ส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ด้านการประกอบอาชีพและพัฒนาอาชีพ เพื่อใช้เป็นแนวทางการดำเนินงานขับเคลื่อนการเรียนรู้ของสถานศึกษา เพื่อสนองนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในการดำเนินงาน สกร.ระดับอำเภอเมืองมุกดาหาร ขอรายงานผลการจัดกิจกรรม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สกร Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ ประจำปีงบประมาณ 2568 ไตรมาสที่ 3 4 ดังนี้ การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง กลุ่มสนใจ 16 ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมายจำนวน 420 คน เป็นชาย 46 คน หญิง 382 คน ผ่านการอบรมรวมทั้งสิ้น 428 คน ได้รับความรู้มีโอกาสไปสร้างอาชีพจำนวน 112 คน เพิ่มรายได้ 131 คน มีคุณภาพชีวิตที่ดี 168 คน ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น 11 คน พัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชน 6 คน จบแล้วมีงานทำ 112 คน แยกเป็นชาย 10 คน หญิง 102 คน การศึกษาอาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ การสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ 35 ชั่วโมง สกร.ระดับตำบลศรีบุญเรือง กลุ่มเป้าหมายจำนวน 20 คน เป็นชาย 3 คน หญิง 17 คน ผ่านการอบรมทั้งสิ้น 20 คน ได้รับความรู้มีโอกาสไปสร้างอาชีพ 3 คน เพิ่มรายได้ 3 คน มีคุณภาพชีวิตที่ดี 14 คน จบแล้วมีงานทำ 3 คน แยกเป็น ชาย 1 คน หญิง 2 คน การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป การสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ 35 ชั่วโมง สกร.ระดับตำบลคำอาฮวน การทอผ้ามัดหมี่ลายหอแก้ว 35 ชั่วโมง สกร.ระดับตำบลนาสีนวล การสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ 35 ชั่วโมง สกร.ระดับตำบลกุดแข้ กลุ่มเป้าหมายจำนวน 60 คน เป็นชาย 17 คน หญิง 43 คน ผ่านการอบรมรวมทั้งสิ้น 60 คน ได้รับความรู้มีโอกาสไปสร้างอาชีพ 9 คน มีคุณภาพชีวิตที่ดี 51 คน จบแล้วมีงานทำ 9 คน แยกเป็น ชาย 1 คน หญิง 8 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองมุกดาหาร พร้อมที่จะขับเคลื่อนส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัย ได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียมและเป็นธรรม โดยไม่เลือกปฏิบัติ มีโอกาสพัฒนาหรือเพิ่มพูนทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ตลอดจน สามารถปรับตัวให้เท่าทันพัฒนาการของโลก ขอขอบคุณค่ะ